วันนี้เรามาแข่งรถบัมซิ่งกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคน ได้เวลาไปลุยกันแล้วล่ะสตีฟ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราไปลุยรถบัมซิ่งกันดีกว่านะ ไปไล่ชนคนอื่นกันดีกว่า ได้เลยจัดไปไปกันเลยดีกว่านะฟิวมาแล้วไงได้เวลาลุยของเราแล้วโอ้โหชนกันมันเลยไหมขอลองชนด้วยคนปิ้วโอ้โหคนนี้แหละใกล้ตายแล้วมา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 ห้ามโดนลาวาซะด้วยสิลุยกันเลยชึบโอ้โหคนนี้รถเติม Robux ซะด้วยโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆเลยชนได้แค่สองเองโอ้โหแล้วขอหนีก่อนนะไม่ไหวใช่แล้วล่ะเด็กน้อยหนีกันเลยได้เลยโอ้ชุบชนคนนี้เลยมาเลยเด็กน้อยฉันอยากจะลุยกับแกมานานแล้วล่ะได้เลยเพื่อนมาเจอกันหน่อยฟืบมาเลยไปเลยไปเลยชืบชืบชืบชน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 เดี๋ยวเราชนแล้วปิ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 ้วชนโอ้โหเราโดนเบียดกระเด้งกระดอนเลยโอ้โหตกลาวาด้วยเลื่อนรถทีละสิบอ่ะโอ้โหเราแพ้เลยโอ้โหยกธงขาวเลยด้วยสุดยอดจริงๆได้เวลาลุยของเราแล้วฟืบมาเลยชนเลยไล่ชนกันแหลกเลยฟืบฟืบฟืบหมาคนละใกล้ตายแล้วหมาชึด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 ชนรัวๆโอ้โหเราโดนเบียดตกโอ้โหลาวาลาวาใหญ่โตโอ้โหโหดจริงชึบชนเลยคนนั้นตกลาวาไปดิลกลาวาไปดิเรียบร้อยแตกหนึ่งครับผมใช่แล้วเด็กน้อยแตกหนึ่งแล้วนะได้เวลาลุยแล้วล่ะได้เลยเพื่อนมาเจอกันหน่อยได้เลยเด็กน้อยชนกับฉันได้เลยนะโอ้โหเราก็ล่วงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโหดจริงโอ้โหมีแต่คนโหดทั้งนั้นที่จะเล่นเกมนี้ได้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรามาเล่นกันรัวๆเลยดีกว่าได้เลยครับไปลุยกันเลยโอ้โหมาเลยตอนนี้เราต้องหาเหลี่ยมนะเด็กน้อยได้เลยจัดไปมาเริ่มมองเหลี่ยมกันเลยดีกว่าคนไหนใกล้ตายเจอเราได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยมาคนนั้นแหละคนนั้นคนนั้นคนนั้นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยอุ้ยชนกันโหดชนกันโหดนั่นไงตรงนั้นไงรวมกันอยู่พุ่งเลยพุ่งชนเลยนี่ไงอุ้ยหนึ่งร้อยเลยโอ้โห damage เราสุดยอดเลยหนึ่งร้อยหรือสิบไอเด็กน้อยเอาดีๆนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะหนึ่งร้อยไม่ก็สิบแล้วเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอาจจะหนึ่งร้อยก็ได้โหดจริงใช่แล้วล่ะลุยกันเลยมาเลยเด็กน้อยฉันรอแกอยู่นะมาชนกับฉันได้เลยมาเลยชืบมาเพื่อนนึกว่ามีอะไรแหลมๆออกมาสองอันแล้วจะโหดเหรออยากเจอมานานแล้วได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยอุ้ยอุ้ยเราตกลาวาเอาใหม่เอาใหม่นี่ลาวาหายไปแล้วชนคนนี้เลยมาฟืบมาเลยต้องเจอกันหน่อยแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดรถรัวๆนูเนีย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 ครับชนรัวๆคนนี้แหละคนนี้แหละใกล้ตายแล้วมาชนกับพี่ได้น้องลุยรัวๆลุยรัวๆฟืบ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 มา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 อุ้ยคืบเรียบร้อยแตกแล้วโอ้โหสุดยอดเลยอุ้ยลาวาลาวาลาวาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเราแพ้จนได้อีกนิดเดียวเราก็จะชนะอยู่แล้วมาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยฟื้บคนนี้รถไฟเหรอเนี่ยไม่ใช่รถไฟไอเด็กน้อยใช้เป็นรถถังมาเลยรถถังขยะหรือเปล่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเจอกันหน่อยได้เลยมามีโล่ด้วยโอ้โหทำไงถึงมีโล่เลยเนี่ยฉันโหดนะเด็กน้อยฉันเติม Robux ด้วยโอ้โหโหดจริง เติม Robux ซะด้วยไงอุ้ยอุ้ยโอ้โหเราโดนชนรัวๆเราหนีหนีลาวาเราต้องหนีลาวาต้องหนีลาวาฟึบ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 ชนรัวๆครับมาเจอกันหน่อยสาวน้อยได้เลยเด็กน้อยมาเจอกันหน่อยนะมาเลยฟูบติดเทอร์โบแล้วชนเลยไงลุยยาวครับผมใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปมาฟืบติดเทอร์โบจะติดเทอร์โบได้แล้วเราหาเหลี่ยมดีกว่าได้เลยเด็กน้อยเราต้องหาเหลี่ยมนะเราสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะรถเขาเติม Robux น่ะโอ้แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะสตีฟเราก็ต้องชนเรื่อยๆไงเด็กน้อยแบบนี้ไงฟึบนี่ไงตกลาวาไปแล้วหนึ่งคนเรียบร้อยแพ้แล้วโดนเราฆ่าหรือเปล่าโอ้โหของจริงว้าวโอ้โหเราร่วงอีกแล้วโอ้โหตกลาวาอีกแล้วล่ะมาครับมีกล่องของขวัญด้วยครับผมเก็บของได้แล้วด้วยโอ้โหเรามีเหรียญอยู่สี่สิบเหรียญชนเลยไงคนนี้มาเจอกันหน่อยฟึบตกลาวาไปดีน้องวู้ฉันตกลาวาแล้วล่ะเด็กน้อยมาเจอกับฉันได้เลยตรงนี้มาได้เลยได้เลยนัดกับเรามาเจอกันหน่อยมาคนนี้แหละเจอเราฟึบมาโอ้โหทำเราทีละแปดกระจอกมากใช่ล่ะเด็กน้อยเจอกันหน่อยมาเราเล็งแล้วล่ะเล็งคนเดิมคนเดิมคนนี้แหละฟืบโอ้โหติดเทอร์โบแต่เลยโอ้โหรถเราแรงไปหน่อยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยรถเรามันแรงมากเลยนะอันสุดท้ายแล้วล่ะชนเลยได้เลยมาฟืบมาครับติดเทอร์โบชนปึ้งโอ้โหเกือบโอ้โหเราไม่ชนะเหรอเนี่ยโอ้โหโดนเพื่อนลาดโอ้โหของจริงเพื่อนคนนี้โหดจังเลยลาดเก่งแค่เราเด็กน้อยฉลาดเก่งมากโอ้โหคนนี้ยังไงโอ้โหเบียดเราจนตกลาวาโอ้โหโหดมากตอนนี้เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับมาดูกันว่า Robux พวกนี้เติมแล้วจะได้อะไรกันบ้างนะครับมาดูกันเลยดีกว่าฟื้บฟื้บฟื้บข้างหน้านี้มีเติม Robux ด้วยนะเนี่ยโอ้โหมีสีเขียวกับสีแดงขอดูหน่อยนะเป็นยังไงอ๋อต้องใช้เหรียญซื้อนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสองร้อยห้าสิบเหรียญเรามีสี่สิบเหรียญตอนนี้โอ้โหเราซื้อไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ใช้เท่าไหร่ห้าสิบ Robux เอาไหมสตีฟได้เลยเด็กน้อยจัดไปด้วยพลังแห่งการเติม Robux เจอกันหน่อยแล้วล่ะวู้ฮู้มาเจอกันเลยนี่ไงฟืบกดซื้อ Robux เลยเรียบร้อยครับผมรถเรามีจะงอยแหลมแล้วใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแล้วเรามีจะงอยแหลมแล้วนะได้เลยจัดไปมาดูตรงนี้กันว่าอะไรเวิร์อันนี้โอ้โหหนึ่งพัน Robux โอ้โหแพงจังเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแพงมากเลยเรามาดูอันนี้กันดีกว่าโอ้อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยเสริมเกราะเสริมอะไรหรือเปล่าเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยมาดูกันดีกว่าว่ามีรถอะไรใหม่ๆบ้างได้เลยเห็นเพื่อนแต่ละคนขับรถเท่ๆทั้งนั้นเลยเรามาดูกันดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยมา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 ดูกันดูกันตรงนี้ใช้หนึ่งร้อยเหรียญเราต้องไปหาเหรียญเพิ่มแล้วล่ะใช่แล้วเด็กน้อยแต่เราต้องรอ map ต่อไปนะเพื่อความหลากหลายในการเล่นได้เลยได้เลยนะเราไปรอ map ต่อไปกันดีกว่านะไปกันเลยฟิว มาแล้วตอนนี้เรามา test จะงอยแหลมกันหน่อยไงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยมามาดูจะงอยแหลมของเราดีกว่าว่าจะทำอะไรได้บ้างพุ่งชนไปเลยไงโอ้โหสองร้อยโอ้โหอย่างแรงทำไมรถเราแรงจังเลยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยได้เลยมาเจอกันหน่อยเพื่อนได้เลยเด็กน้อยเมื่อกี้แกชนฉันนะเลือดฉันเกือบหมดหลอดมาเลยเจอกันหน่อยเพื่อนโอ้โหกระเด้งกระดอนเลยมาเจอกันหน่อยโอ้โหสุดมันเลยครับอย่างมันเลยครับผมโอ้โหลุยกันเลยดีกว่าวัววัววัวชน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 นี้แหละใกล้ตายแล้ว ปิ้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียวจะโดนล้านหรือเปล่าอุ้ยติดโล่ติดโล่โอ้โหพุ่งไปนู่นแล้วอุ้ยชึบคนนี้ก็ใกล้ตายมาเจอกันหน่อยครับสาวน้อยเติม Robux เหรอได้เลยมาเจอกันหน่อยฟืบโอ้โหเลือดใกล้ตายแล้วพุ่งไปเลยแล้วกันแล้วกันอีกทีเดียวอีกทีเดียวครับอีกทีเดียวครับเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหแต่เราโดนลาดอีกแล้วใช่แล้วเด็กน้อยทำไมเราโดนลาดบ่อยจังไม่รู้เหมือนกันนะสิสตีฟเขาโหดกันจังเลยมาเจอกันหน่อยฟึบมาเจอกันหน่อยอีกคนนึงเจอกันฟึ่งเรียบร้อยอุ้ยมาครับมาครับคนเดียวคนเดียวคนเดิมคนเดียวคนเดิมเรียบร้อยเราได้ฆ่าแล้ววู้ฮู้เราเริ่มโหดขึ้นมาแล้วไงใช่แล้วเด็กน้อยตอนนี้เราดูเชิงดีกว่าคนไหนใกล้ตายแล้วเราค่อยลาดดีกว่าได้เลยจัดไปมาอุ้ยชึบคนนี้เราใกล้ตายแล้วมาได้ชนเราใช่แล้วเด็กน้อยเมื่อกี้แกชนฉันไว้ฉันมาเอาคืนโอ้โหโหดจริงของจริงเลยเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยฉันโหดมากเลยล่ะความเป็นจริงแล้วฉันโหดสุดยอดเลยล่ะโอ้เนี่ยเราหนีก่อนนะครับขอหนีก่อนนะครับจะงอยแหลมเรามีไม่พอนะเนี่ยเดี๋ยวเราเติม Robux ซื้อเตจะงอยแหลมกันดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยเลยกันเลยได้เลยสตีฟเตรียมตัวเลยคนนี้ใกล้ตายคนนี้ใกล้ตายมาเจอกันหน่อยอุ๊ยโอ้โหเราโดนจนได้เขาเห็นเราก่อนมาครับผมตอนนี้ map ใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วมาเลยไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้วแผนที่ใหม่จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยโอ้โหเป็นพื้นที่แบบนี้เลยวงกลมซะด้วยไงแล้วจะงอยแหลมเรามีสองอันแล้วด้วยสตีฟใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะสุดยอดไปเลยตอนนี้เรามี combo โหดแล้วล่ะได้เลยจัดไปโอ้โหมาเจอกันหน่อยคนนี้แหละโอ้โหคนไหนเลือดน้อยครับคนไหนเลือดน้อยครับขอเล็งก่อนครับผมมองซ้ายมองขวาก่อนครับคนไหนเลือดน้อยชึบคนนั้นไงมาเจอกันหน่อยฟืบมาแล้วอู้ปุงชนเลยครับพุ่งชนเลยครับสองคนครับผมโอ้โห combo โหดจริงตัวเราแซวลาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะชนเลยได้เลยจัดไปอูนมาครับพุ่งต่อครับผมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยนี่ไงคนตรงกลางจะตายแล้วมาเจอกันหน่อยฟืบพุ่งแล้วครับพุ่งตรงมาชนเลยนี่ไงอู้ชึบโอ้โหโหดจริงนัวเนียกันมากแซวลาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยสุดยอดเลยนี่ไงเราชนได้แล้วหนึ่งคนวู้ฮู้คนนี้คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งมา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 คนนี้ก็ตายคนนี้ก็ตายเตรียมตัวติดเทอร์โบครับติดเทอร์โบเลยชนเลยไงวู้ฮู้เรียบร้อยโดนลาดอีกแล้วโอ้โหของจริงใช่ละเด็กน้อยเราโดนลาดบ่อยไปไหมเนี่ยนั่นน่ะสิโอ้โหมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยเขาเล่นมานานแล้วนะเด็กน้อยโอ้โหสุดยอดเลยชนเลยคนนี้เรียบร้อยแล้วชนะอีกแล้วโอ้โหเราของจริงเราหนีก่อนเลยครับโอ้โหเมื่อกี้เราได้ลาดมาหนึ่งตัวครับผมตอนนี้เราต้องหนีแล้วครับวู้ฮู้แล้วเราก็โดนชนล่วงไงโอ้โหโหดจริงมาแล้วน้องกลับเข้าสู่วงการอีกหนึ่งครั้งครับตรงกลุ่มนั้นเลือดน้อยมาเลยติดเทอร์โบชนเลยไงวู้ฮู้ มาเลยโอ้โหเลือดเราลดรัวๆเลยแป๊บเดียวเราลงมาจะครึ่งหลอดอยู่แล้วโอ้โหโหดจริงใช่ไหมเด็กน้อยมันโหดมากเลยนะชนเลยเดี๋ยวเลยจะไปนี่ไงชนเลยคนนี้แหละโอ้โหเลือดน้อยแล้วมาพุ่งเลยปิ้ว โอ้โหโหดจริงครับปิ้วเลยปิ้วเลยนี่ไงเนี่ยเลือดน้อยหรอนี่ไงชนเลยฟิว มาครับติดเทอร์โบอีกนิดเดียวครับ cooldown ครับผม ตอนนี้แหละเทอร์โบฟิวโอ้โหหนีไปแล้วหนีไปไกลแล้วฉันหนีก่อนนะเด็กน้อยไม่อยากเจอแกแล้วล่ะแกโหดเกินแน่นอนอยู่แล้วฉันเป็นของจริงชนเลยนี่ไงโอ้โหใช่โหดมากเลยนะกับฉันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมาต้องเจอกันหน่อยเพื่อน ติดเทอร์โบชนเลยสู้เราหรอนี่ไงชนเลยรัวๆโอ้โหรถแค่สิบเองทำไมรถน้อยจัง ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยแต่นัวเนียมากสุดยอดไปเลยมันมากเลยโอ้โหชนเลยแหลกเลยโอ้โหมีดึงโซ่ใส่เราซะด้วยโอ้โหมี skill พิเศษซะด้วยพวกนี้ เราติดเทอร์โบแล้วหนีไงเรียบร้อยชนไปหนึ่งคนครับผม คนนี้คนนี้คนนี้ก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้วลุมเลยลุมเลยลุมเลยเพื่อนได้เลยเด็กน้อยลุมกันอุชืบนี่เราฆ่าได้ด้วยโอ้โหโหดจริง เราบอกแล้วว่าเราสายลัดครับผมคนไหนเลือดน้อยเจอเรา อุ้ยอุ้ยคนนี้ดึงดึงดึงเราหนีก่อนครับ มาเลยไอเด็กน้อยฉันอยากเจอแกมานานแล้วล่ะไอเด็กกระจอก มาเลยครับ เราไม่ได้กระจอกอย่างที่คิดนะครับ แล้วเราก็ล่วงแล้วครับโหดมากครับผม โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว